เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry ครับ Camry ปี เก้าสี่ นะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ออโต้ครับ ตัวถังสวยสภาพภายในใหม่ รถวิ่งน้อยนะครับ ไม่มีชนเจ้าของบอกว่าพาช่างมาดูได้เลยนะครับ รถขับดีมากนะครับ ไม่มีชนนะครับ แอร์หนาว เครื่องดีเกียร์ดีครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ คันนี้ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะกำมะหยี่สภาพดีตามรูปนี่เลยนะครับ ไม่ขาดไม่เปื้อน ช่องเครื่องก็สภาพเดิมๆนะครับ ดูซุ้มโช้คซ้ายขวาคานหน้านะครับ ไม่มีรอยยับ ไม่มีรอยซ่อมนะครับ ไม่มีรอยชน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ Toyota Camry ออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ เกียร์ออโต้ปี เก้าสี่ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยนะครับ จะนัดดูรถหรือจะถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ